ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ แต่ก็จะทำให้เต็มที่ครับ
ฝึกตอบคำถามแล้วก็เตรียมความพร้อมแล้วก็ความมั่นใจครับ
อ๋อ ก็ซ้อมดึกค่ะ นอนน้อยค่ะ แต่ก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
ก็เกินร้อยครับ มีแค่ใจเท่านั้นครับ มีแค่ใจก็ชนะเขาได้แล้วมั้งครับ
พร้อมมากค่ะ เตรียมตัวมาเต็มที่ค่ะ ความสวย ความแซ่บ ความพร้อม ความสามัคคี ครบเครื่องค่ะ
กิจกรรมวันนี้ในส่วนของงาน Freshy Night นะครับเป็นกิจกรรมที่เราจัดขึ้นเพื่อที่จะให้เกิดความสนุกสนานผ่อนคลาย หลังจากที่เรามีความเครียดในกิจกรรมหลาย ๆ กิจกรรม ก็จะทำให้นิสิตทั้งปีหนึ่งและก็รุ่นพี่ได้รู้จักกันสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้น ก็จะเป็นการทิ้งท้ายในส่วนของกิจกรรมรับน้องใหม่อย่างเต็มรูปแบบนะครับ ก็คือ Freshy Night วันนี้เราก็จะมีการเฟ้นหาดาวเดือนของแต่ละคณะเพื่อเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยนะครับ
และนี่รถมาแล้วความรักของเจ้า
ขอบคุณนะคะ นางฟ้าแม่ทูนหัวของหนู
ไปนะ รู้ไหม เออบ้าง ถ้าเจ้าไม่เป็นไรก็เพียงพอแล้ว
บีศูนย์สี่ ฟิล์มปวลิศถาแก้ว คณะพยาบาลศาสตร์
แพทย์ศิรนันท์คณะเทคนิคการแพทย์
นุ่นรัตนาพรคณะเทคนิคการแพทย์
สำหรับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่ ได้แก่หมายเลขอะไรคะ ได้แก่หมายเลข G ศูนย์ ศูนย์หกค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ G ศูนย์หกด้วยนะคะ
รางวัลประกาศรางวัลชนะเลิศนะครับของ NTU Freshy Night Boy นะครับ และผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ได้แก่หมายเลข หมายเลขอะไรครับ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข B ศูนย์สี่ ครับ
วันนี้ก็มาเป็น lead ครับ เป็นเชียร์ลีดเดอร์แล้วก็วันนี้นะครับเป็นการแสดง ครั้งสุดท้ายของ lead รุ่นหนึ่งต่อไปนะครับเราก็จะเห็น lead รุ่นถัดไปในการขึ้นแสดงโชว์นะครับ
จะว่ามาเฟียก็ไม่คนสมัยก่อนอะ แบบติดแกมนิดหน่อย
วันนี้มาในลุคอะไรครับ
สาวยโสธรได้ไหมคะ มาในลุคของซอเรนูค่ะ ไอเรนูแม่เรนูนะเนี่ย สวยไหม วันนี้มาเชียร์น้องพยาบาลทั้งหมดเลย มาในลุคแบบสาวลายดอกไม้ค่ะ ดอกทั้งตัวเลยค่ะวันนี้
ในลุคของนางฟ้าไม่ทนหัวค่ะ ในบทซินเดอเรลล่าค่ะ วันนี้ขายน้ำกับขายหมาล่าค่ะ เชิญมาชิมได้ อร่อยเหมือนแม่ค้าแน่นอน